สบายดี สบายดีช่วงเที่ยงพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าวัด มาเบิ่งเด็กๆ มาเบิ่งเด็กๆ อันเก็บห่อข้าวสาก แต่เขาเจ้าอันเก็บไปเบิดแล้วล่ะ ตอนมานะคนแซวๆ อยู่ ทำ
สบายดีป้า
ได้เงินจักบาท นี่ น้องทำได้เงิน 2 บาท ในห่อข้าวเด็กๆ ก็ส่วนใหญ่ก็หาเอาแต่เงินนั่นแหละ พวกขนมนมเนยกะ ป๊าด ได้ขนมพร้อม เอาผีบ่นะสู
ผีนางฟ้าเจ้าค่ะ วันนี้นางเป็นผีนางฟ้า เอาเมื่อให้พ่อดูว่าหน้าปะ
อันห่อข้าวเนาะ เขาเจ้าเอามาวางไว้ทางหน้าวัดนี่แหละ
ผู้บ่าวกินห่อข้าว
โอ้ย ไปเถอะ ย่างใส่กระโปรงยังไง เหยียบขาลง
อันที่พากันหาบ่ได้หาหยังนะพี่น้อง หาเงิน เออ บางทีก็เงินเหรียญบาท บางทีก็เงินอัน เงินกีบ ฟ้า ฟ้า ฟ้า
สบายดีป้าลุง
จะได้เท่าไหร่เบิ่งหาเงินเจ้านะ ป๊าด พี่น้อง น้องฟ้าได้หลาย บ่แม่นเป็นสิบ บ่แม่นได้เป็นหมื่นกีบพุ้นบ่นี่ฮะ อันหาเงินอะ
พออยู่ 1,000 กีบดอกนะ
7-8 พันพุ้นเด้อนี่อะฟ้า ได้ในห่อข้าว เขาเจ้าเสีย
5,000 กีบเนาะ
อาหารขนมนมเนย ข้าวปลาอาหาร แล้วก็ใส่เงินพร้อม ใส่เหรียญพร้อม เด็กๆ ก็มาหาเงินนี่พี่น้อง บางทีขนมที่อันกินได้เขาเจ้าก็เอาไปเนาะ ใส่ถุงนี่ นี่ ขนมนี่เนาะ กินได้ นางอันนี้ก็มาหาเลาะอันเก็บข้าวสาก
บ่ทันเด็กน้อยเจ้าค่ะ บ่ทันเด็กน้อย กินของผีกับข้าวว่าซั่น มาแบ่งให้ในกว่าขนมน่ะ เออ เอามาคนละอัน
ตอนมาเด็กน้อยหลายหลายพี่น้องเห็นบ่นี่ เขาเจ้ามาวางอันข้างหน้า เด็กๆ ก็มาเคลียร์หาเหรียญบาท บางคนก็ได้เหรียญ 5 เหรียญ 10 แต่น้องทำน่ะได้ 2 บาท <laughs> บ่ทำ โน่น ได้เงินเด้พี่น้อง นี่ ในถุงน่ะคือเงินพร้อม
นี่มีแต่ขนม
ได้เงินนะขนม
โอ้ย
สิมาประจายได้ทำ
อู้เพี้ยนเร็ว ช่างมีจักบาท เดี๋ยวบาท เดี๋ยว 3 บาท
ได้เงินพี่น้อง เคลียร์หาเงินเหรียญบาท
อู้กระโต
เคยบ่พี่น้องแต่ยังน้อยแบบนี้อะเนาะ บ่มีเคยได้แต่ยังน้อย เพราะอันเขาเจ้าอันถวายแล้ว แล้วก็เขาเจ้าก็สิเอามาวางห่อข้าวสาก พากันไล่ญาติ ไปทำไปพุ่นปะ บ่มีแล้วเขาไปกินข้าวไป แต่ว่าคุณแม่ก็ยังอยู่วัดอยู่เด้ ยังบ่ทันได้กลับอยู่ เพิ่นอันหังก็ถวายพาข้าวแล้ว เขาเจ้ายังกินข้าวอยู่เด้ กินข้าววัด หลังจากที่ถวายพระแล้วก็พากันกินเด้ เอาสิบอกก็ใส่เด้อซะ ไปนะใส่ เขาออกก่อนบ่ ว่ากินข้าวแล้วว่าสิพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำซุยว่าซั่น พี่น้องจ๋า กับข้าวนี่แหละ มีฮอดปลาทู ยายได้อยู่ไส อันนี้คือ หลังจากที่ถวายพระแล้วก็กินข้าวสามัคคีพี่น้อง พระสันแล้วก็เอามากิน คุณแม่เห็นบ่ คุณแม่กับแม่น้องเหมย อันนี้จะเป็นวัดบ้านบ่าวหมีนะพี่น้อง เอาแหละ มื้อเช้านี่เขาเก็บเห็ดปวก กำลังอันหั่งกะโพดิน เขาเอามาขายให้ในเฮือนนะ มื้อนี้บ่มีคนมาไปหา จักว่าออกหลายบ่จักบ้านฮงอยู่บ่จัก กำลังจูมเขาเอามาขายมื้อเช้านี่ โอ้ย มันบ่ได้ฮอดโลดอก เขาขายกันแล้วแต่สิให้เขานะ
โลละ 100 สูงสุด
บาทแม่มันบาทมาลากแม่
ถ้ามันกินก็บ่ซ้ำ
ซิมอนพรไซน่ะ อันญาติเขาสากแล้ว แล้วพากันเมือแล้ว บักทำน่ะได้ 2 บาท แต่บักผ้าได้ 7-8 พันบ่ได้ กินข้าว กับข้าวก็หลายอย่างเด้อพี่น้อง อาหารบ้านเฮา มีทั้งปูทั้งปลา ข้าวต้มตัด หมกปลา
มีเบิดแล้ว
นึ่งก้อย แกงหน่อไม้ ขั่วเนื้อ ขนมหมก แซ่บๆ วันนี้เป็นวันพระ บ่าวหมีก็ใส่ตะบาตรมื้อเช้า แต่ว่าช่วงอันนี้บ่ได้ไปเนาะ ห่อข้าวสากหรือว่าห่อข้าวประดับดิน มันเป็นประเพณีลาวพี่น้อง ทุกพื้นที่เขาเจ้าก็เฮ็ดกันเบิดซุวัดนั่นล่ะ ว่าจะเป็นลาวหรือว่าคนอีสานเขาเจ้าก็นับถือกันอยู่เนาะ คุณแม่กับน้องทำกินข้าวอยู่พุ้น ทำเจ้ากินหยังทำ ไข่ปุ้ง โอ้ย จะแม่นมักไข่เนาะ คุณแม่ แม่น้องทิพย์ อ้าว ได้เงินจักพันทิพย์ ฮะ
ได้หลายพัน หลาย ซ้ำกัน คนละ 2 บาท คนละพัน
บัดบักผ้ามันคือได้หลายแท้ซะ อ๋อ มันได้ 7-8 พัน พี่น้องจ๋า กับข้าว มีฮอดนึ่งเห็ดพุ้นเด้
หลากหลายพี่น้องได้กิน
เพิ่น
หมกเห็ด หมกปลา
หมกปลา หมกกุ้ง
มีเบิด
ปลาดุก ขั่วนางต่อ คุณแม่กินหยังบาดนี้คุณแม่
แม่กินกับขั่วนาง
ต่อ
สรุปกินข้าวกับบักหุ่ง ข้าวกินได้ทำ เขาสิพาไปเล่นสุย ไปบ่ทิพย์
ไปมื้อนี้
ไปวัดไส ฮะ
ไปวัดค่ำ ไปนาการ ไปนาการ
โอ้ย ค่ำ
ก็พอดีมามื้อ ยาเข้าไปแล้ว
กินทำกิน กิน กินข้าวแล้วก็สิพากันออกนา อำมาลาเป็นคนขับรถเข้ามา ซีมอนคอนไซนะออกนาก่อนแล้ว เขาออกแล้ว เขาออกไปเตรียมสูตรเขาเฮ้ย ว่าสิพาเด็กๆไปเล่นสุยพี่น้อง ไปกินข้าวจังออกนา ไปทำเผากิน ใส่ผ้าขาวฮะนะ
พาใหญ่ๆพูดใหญ่ก็โง่เดี๋ยวผัดจะเถอะ
อ๋อ สิได้เวลาเมื่อแล้วพี่น้อง กินยังฮะ กินยัง กินแล้วแล้วแหละ ไปนะออกนะ เจ้าขี่รถมานำอำมาลาบ่ เมื่อแล้วพี่น้อง
มองไปเห็นแต่ฟ้าดาลาดาดาวประดับภาวะการกันคาฟังมโนในเนื้อ หัวใจ เด้อ พ่อเขาเอ้ยคงบ่ฮู้ว่าตัวข่อยนั้นต่ำต้อย บาปที่ทำเล็กน้อยสังว่ากอกำนาเด้อ บาปมีจริงบุญมีค่าจึงประจักษ์จริงแจ้ง คำแสดงสอนไว้ขอคนที่เกินลวงผู้ข้าหลงกวางบ้าบ่เห็นหูเจ้าหนทาง ขอเจ้าเชิญสู่ลางของเก่าเท่าทาลีแน่ถอนข้าที่ของความดีบ่ให้มีแก้ว
อำมาลาเป็นคนขับรถมา <coughs> ไปไป ขึ้น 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 กลับ โอ้ย คนคือหลายแท้เนาะ เอายังบ่อิ่มอยู่ติ มาโลด เพราะว่าขึ้นกินต่ออีก เพราะว่ามันหนักพาข้าวเนาะ มันย่างกว่าสิมาฮอด เป็นกิโลต้องใส่รถ เปิดไว้โลด พี่น้องจ๋า มาวันนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เมือแล้ว ออกนาแล้วจ้า